ไม่เอา ชูสองนิ้วอ่ะไม่เอา
วันนี้กวางตุ้ง
เอา
เลิกเรียนมาก็ขายก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับก๋วยเตี๋ยวน้ำปูนอีกแล้วนะคะ เราจึงทำก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีใครมากินของเรานะคะเราก็กินกันเอง
กินกันเอง
ขายกัน
เด็กขยันเลิกเรียนมาขายก๋วยเตี๋ยวต่อ
มันเป็นน้ำซุปไก่ค่ะมันเหี่ย
เออ
เขารีวิวสินค้าค่ะ
ทำนี้นะคะ
รีวิวต้องมีผู้ใช้
ขั้นต่อไปตับค่ะวันนี้กินตับ
ตับอะไรเลือด
เออนั่นแหละ
ใส่ตีนด้วย
ตีนค่ะ
สนใจตีนบอกครับตีนตีนใหญ่ๆครับ
บี้เองต้องกัดข้างๆออกแล้วให้มันเหลือตรงกลางมันจะเป็นอย่างนี้
สามพอค่ะขาดทุนพ่อค้า วันนี้
ปกติเขาใส่ซองนะคะ
มีความตลกในบี
อืม
เพียงเราต้องลอยเอาผมไอ้คุณไปลอยด้วยที่ตัดบน
ไม่ต้องถอนนะ
บาท
ไฟมันนั้นไงไม่น่าไปทิ้งเลย
นี่ติ ห้าบาทเนี่ย
เอ้ยลืมใส่ถั่วงอก
มาค่ะแม่คุณ
มาที่น้ำมันมาเลยก๋วยเตี๋ยวมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงลืมใส่ถั่วงอก
เป้า เป้า ทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ใส่แล้ว
มือไม่เย็น
เออพ่อค้ากินไม่ยอมล้างจาน โอ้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 บาทนึงโอเคโอเคโอเค
ตาตูน เยี่ยมเลยบิ๊กบรัง
อะไร
พูดกล้องด้วย
ต่อไป
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเบลกินหม่าม้าค่ะ
สี่สิบพอดีนะคะคุณโจ
ไม่ต้องทอนหรอกว่าไม่ต้องทอน
จ้าขอบคุณมากค่ะที่ให้ทิป
แต่ในใจนี่ไอ้สัตว์
ใส่ผักอะไรเนี่ย